สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงรายสัปดาห์ระหว่างวันที่ 1-7 พฤศจิกายน 2564 สำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ คุณสามารถเลือกฟังตาม time stamp ด้านล่างนี้ได้เลย บอกไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบ general reading นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบพลังงานโดยรวมอาจไม่ได้แม่นเป๊ะ 100% สำหรับทุกคนนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงของคุณคนเดียว ถ้าจะให้ดีก็คือมาดูดวงส่วนตัวถึงจะตรงที่สุด อย่าลืมช่วยอาจารย์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะนะว่าแม่นไม่แม่นอะไรยังไงลงมาในช่องด้านล่างด้วยนะคะ ใครชอบอ่านดวงรายวันไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์กันได้เลย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง LINE ID ที่ขึ้นอยู่ทางด้านมุมซ้ายนี้นะคะ หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะมาค่ะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เรื่องทั่วไปของคุณสัปดาห์นี้ Queen of Wands นะคะ ดูเหมือนชาววันอาทิตย์สัปดาห์นี้เนี่ยจะค่อนข้างขยันมากเป็นพิเศษเนาะมีเรื่องนู่นนั่นนี่โน่นให้ทำเยอะแยะนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะคะนะเห็นเพื่อนสาวเห็นคนอื่นลำบากอะไรเงี้ยคุณทนไม่ได้เลยนะคุณต้องหยิบยื่นความช่วยเหลืออะไรให้กันและกันอยู่เสมอนะคะก็โอเคนะนับว่าดี โอเคต่อมานะคะสำหรับในเรื่องของการงานโดยตรง Wheel of Fortune คุณมีโอกาสที่จะมีออเดอร์นะคะนะใครขายของก็จะมีลูกค้ามาสั่งของเป็นรถใหญ่ๆนะคะนะหรืออยู่ดีๆได้ออเดอร์อะไรมาสักอย่างที่แบบว่าค่อนข้างเฮงมากเลยทีเดียว การงานมีโอกาสได้งานที่จะสร้างชื่อเสียงนะคะนะแล้วก็เป็นงานที่สร้างช่องทางการเงินให้คุณได้ดีมากๆนะคะนะใครกำลังประมูลงานหรือรองานอยู่สัปดาห์นี้มีโชคดีมีเรื่องดีๆเข้ามามีข่าวดีแน่นอนนะคะ ต่อมานะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ King of Wands นะคะดูเหมือนว่าช่วงนี้เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยคุณค่อนข้างขยันหาขยันคิดนะคะมีไอเดียแปลกใหม่ในเรื่องของการหารายได้อยู่เสมอนะแล้วก็เรียกว่าเรื่องเงินเงินทองทองคุณอาจจะได้การ support จากผู้ใหญ่เพศชายนะคะอาจจะเป็นแฟนอาจจะเป็นสามีของเราก็ได้หรือเป็นพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาแนะนำนู่นนั่นนี่โน่นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะแนะนำช่องทางดีๆหรือว่าไอเดียใหม่ๆด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะ Five of Pentacles นะคะเรื่องของสุขภาพช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินนะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาสุขภาพนะคะนะคุณอาจจะเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างกระทันหันนะคะอาจจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่เลยทีเดียวดังนั้นนะสัปดาห์นี้ถึงจะมีเงินถึงจะมีอะไรเข้ามาในเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันเพราะว่ามันมีเกณฑ์ต้องใช้นะ ต่อมามาดูกันในเรื่องของความรักนะคะชาววันอาทิตย์ที่ยังโสดอยู่ Six of Pentacles นะคะดูเหมือนว่าชาววันอาทิตย์นะ ช่วงนี้น่าจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณบ้างแหละนะแต่ก็ต้องบอกไว้เลยว่าเขาไม่น่าจะเรียกว่าหวานกับคุณคนเดียวหรอกเขาก็น่าจะมีคนอื่นๆด้วยนะคืออาจจะแบบหวานๆแบบหวานๆรอคุยอะนะคะเผื่อใครมาติดกับก็อาจจะคุยกับคนนั้นถ้าคุณโอเคกับเขานะคะนะคุณก็น่าจะได้เริ่มต้นคุยกับเขาในอีกไม่ช้านี้แล้วนะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้ว Ten of Pentacles นะคะช่วงนี้คุณจะค่อนข้างมีแต่เรื่องของภารกิจมีเรื่องยุ่งภายในครอบครัวนะคะอาจจะเป็นครอบครัวเราครอบครัวเขานะลูกหลานบริวารช่วงนี้ก็จะค่อนข้างซุกซนมากเป็นพิเศษนะแต่ว่าถ้าหากว่าคุณจำเป็นต้องไปข้างนอกหรือว่าฝากคนแก่ในบ้านดูแลเนี่ยนะก็ต้องบางทีก็ต้องระวังนิดนึงอ่ะคือบางทีเขาแก่แล้วเขาก็จับลูกๆจับเด็กของเราไม่ทันนะคะคนที่กำลังจะแต่งงานกันนะคะหรือว่าคบกันมานานแล้วอาจจะได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างครอบครัวการวางหลักฐานเรื่องของการหาความมั่นคงนะคะเก็บเงินร่วมกันนะคะเก็บเงินดาวบ้านร่วมกันอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุย Three of Cups นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้ก็ความสัมพันธ์ค่อนข้างราบรื่นดีนะถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้มีการเลือกใครอะไรที่ชัดเจนคุณอาจจะมีตัวเลือกอยู่หรือว่าเขาอาจจะมีคนคุยคนอื่นด้วยแต่ว่าบรรยากาศของคุณก็ค่อนข้างชื่นมื่นนะคะนะมีการนัดเจอกันไปเดทกันหรือว่าไปทานข้าวมื้ออร่อยๆกันนะคะนะมีการแบบนัดพามาให้เราให้เพื่อนๆเราเพื่อนเขานะคะได้แบบช่วยดูตัวอะไรกันอย่างนี้ด้วยนะ โอเคจบไปแล้วนะคะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่ประจำตัวคุณนะสัปดาห์นี้ Nine of Wands นะคะชาววันจันทร์มีอะไรให้ต้องเดินทางอยู่เสมอนะคะนะเรียกว่าอยู่ไม่ค่อยติดที่เลยทีเดียวอาจจะเดินทางใกล้ๆต่างจังหวัดหรือว่าไปใกล้ๆนะคะนะแต่รับรองว่าสัปดาห์นี้คุณจะค่อนข้างเหนื่อยเนาะ รถลาต่างๆนะคะเช็คระบบอะไรต่างๆไว้ให้ดีเพราะว่าช่วงนี้คุณจะต้องใช้มันเยอะเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะสำหรับในเรื่องของการงานโดยตรงคุณได้ไพ่ The Star นะดูเหมือนว่าการงานคุณจะเริ่มมีความหวังเริ่มมีข่าวดีเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ว่าการงานคุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะได้รับการยอมรับมากขึ้นนะคะนะในแวดวงของแบบเรียกว่าอาชีพเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าหากว่าพูดถึงงานของคุณขึ้นมาแล้วเขาก็จะนึกถึงคุณก่อนมาเป็นอันดับแรกนี่แหละนะคะ ต่อมานะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะนะคุณได้ไพ่เดทนะคะดูเหมือนชาววันจันทร์อาจจะต้องมีเกณฑ์เรื่องต้องเสียเงินแล้วล่ะนะเสียเงินในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายเรื่องของอุบัติเหตุนะคะหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับความเสียหายอะไรใดๆก็ตามนะคะนะข้าวของเครื่องใช้อาจจะต้องแบบมันเหมือนมันหมดอายุของมันแล้วอะนะคะมันพังมันเจ๊งมันอะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องแบบเสียเงินในการซ่อมบำรุงหรือบางทีอาจจะต้องแบบเสียเงินเพื่อซื้อเครื่องใหม่ของใช้อะไรใหม่ๆไปเลยนะ ต่อมานะคะในเรื่องของสุขภาพคุณได้ไพ่ The Empress นะคะชาววันจันทร์นะคะสัปดาห์นี้เนี่ยดูเหมือนว่า จะค่อนข้างไม่ค่อยจะ เรียกว่าทานอาหารไม่ค่อยจะเลือกสักเท่าไหร่นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะอ้วนขึ้นได้ง่ายนะคะจากการทานอาหารหวานๆมันๆหรือแป้งๆเนี่ยมากเกินไปนะคะนะใครที่มีโรคประจำตัวประเภทที่แบบ NCD อะไรทั้งหลายนะเบาหวานความดันนะคะช่วงนี้ก็ต้องควบคุมตัวเองในเรื่องของการกินการออกกำลังกายการพักผ่อนสักหน่อยนะคะ ต่อมามาดูกันในเรื่องของความรักนะคะ ชาววันจันทร์ที่ยังโสดอยู่นะ Five of Pentacles นะคะ ดูเหมือนว่าชาววันจันทร์เนี่ยนะช่วงนี้แหมจิตใจมันว้าเหวมันเหมือนมันไม่มีใครอะนะคะ ไม่มีใครเข้ามาด้วย แล้วก็ไม่มีใครที่คุณชอบด้วยอะนะคะ ใจคุณจะค่อนข้างเหงาเหงานะ บางครั้งก็รู้สึกเหมือนแบบ เอ๊ะทำไมกูถูกสาปไหมแบบเกิดมาโสดหรือเปล่าวะ หรือว่าต้องเกิด หรือว่าเกิดมาต้องแบบอยู่บนคานตลอดไปหรือเปล่าทำไมไม่มีใครแวบไปแวบมาเข้ามาให้แบบรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจบ้างนะคะ หาอะไรทำไปก็แล้วกันนะคะ ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันนะ ช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะสำหรับชาววันจันทร์ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้ว Two of Wands นะคะ ช่วงนี้นะคะ คู่คุณแฟนคุณหรือว่าคุณทั้งคู่เนี่ยนะคะ จะมีเรื่องของการช่วยเหลือกันเป็นที่ปรึกษาเป็นที่พึ่งให้กันและกันได้ดีนะทั้งเรื่องของกิจการภายในบ้านทั้งเรื่องของแบบการงานอะไรต่างๆก็ตามนะ มีการฝากฝังเรื่องของการงานการเราทำไม่ได้เราก็ฝากให้แฟนเราทำอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีโอกาสว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีเรื่องของการลงทุนนะคะ การจดทะเบียนบริษัทหรือการทำงานอะไรบางอย่างนะคะ เริ่มต้นขึ้นมาด้วยกันด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยนะ Nine of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าความรักของคุณยังเป็นอะไรที่ฟุ้งๆอยู่อะเนาะก็เรียกว่าถ้าหากว่าตัวคุณเองไม่ได้เป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะมีคนคุยเยอะเงี้ย คนที่คุณคุยอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่แบบมีทางเลือก มีทางมีรักเผื่อเลือกมีกิ๊กเยอะอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างมากอยู่พอสมควร แล้วก็ความรักมันยังไม่ถึงจุดที่มันจะยังเลือกใครได้เหมือนกับต่างฝ่ายต่างก็คนนั้นก็ดีนะ คนนี้ก็โอเคนะ ยังไม่เลือกดีกว่าก็คุยไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันนะ ความรักมันจะสภาวะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงของชาววันจันทร์ในสัปดาห์หน้านี้นะคะ ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID นี้มาได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะ ดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะไพ่ประจำตัวคุณสัปดาห์นี้ King of Pentacles นะคะ ดูเหมือนชาววันอังคารสัปดาห์นี้ในหัวนี่มีแต่เรื่องกับเงินเงินทองทองทั้งนั้นเลยอะนะคะนะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ หรือว่าได้เรียกว่าได้จัดการได้บริหารงบประมาณกองใหญ่ๆนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการจัดการเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะซื้อขายถ่ายโอนอะไรต่างๆนะมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนด้านการเงิน หรือจะมาเป็นลักษณะขององค์กร เป็นแบบเป็นไฟแนนซ์เป็นธนาคารอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะสำหรับในเรื่องของการงานโดยตรง คุณได้ไพ่ Death นะคะ การงานนะมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะนะย้ายจากที่หนึ่งไปเริ่มต้นที่ใหม่นะคะนะแต่ว่าคนที่ยังคงทำงานอยู่ที่เดิมต่อไปเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังในเรื่องของการเสียหายเรื่องของลูกค้าเรื่องของผลงานอะไรต่างๆด้วยนะช่วงนี้จะมีโอกาสเรียกว่าเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะแต่ว่ามันเป็นความผิดพลาดชนิดที่มันไม่ได้เกิดแบบกระทันหันนะคะ ดูเหมือนว่าคุณอาจจะเผลอทำอะไรแบบพลาดไว้ในอดีตอะแล้วมันเพิ่งจะมาเรียกว่ามันฝีมันเพิ่งจะมาแตกเอาตอนนี้อะนะคะนะก็ระวังเอาไว้นิดนึงก็แล้วกันนะ ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะ คุณเรียกว่าให้ Wheel of Fortune นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องของแบบมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะคะ คุณมีโอกาสมีโชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นด้วยนะคะ ชาววันอังคาร ทีนี้เนี่ย สถานการณ์การเงินต่างๆนะคะ ยังคงมีเกณฑ์เรื่องของความพลิกผันอยู่นะ เวลาได้ก็ได้เยอะ แต่ว่าเวลาเสียนะคะนะก็ระวังไว้ด้วยคุณอาจจะเสียเงินทีละเยอะๆด้วยเหมือนกันนะ ต่อมานะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะ Seven of Pentacles นะคะสุขภาพจะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้อะไรบางอย่างกับการรอคอยที่มันยังมาไม่ถึงอ่ะนะแล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของอาหารการกินอะไรต่างๆนะคะนะพยายามอย่าจับนู่นผสมนี่กินมั่วกินซั่วมากเกินไป คุณอาจจะป่วยจากแบบว่าอาการแพ้อาหารแพ้ยาได้นะคะ ต่อมามาดูกันในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาววันอังคารที่ยังโสดอยู่นะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าน่าจะมีคนบางคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีๆอ่ะนะคะ เข้ามาดูแลเข้ามาใส่ใจนะ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตฉันก็แหมไม่ได้เหงานี่หว่ามันอย่างน้อยมันก็มีคนมาแอบแซบเหมือนกันนะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยขออภัยค่ะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วหรือว่ามีแฟนแล้วนะคะ คุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนคุณทั้งคู่อาจจะต้องมีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาของลูกนะคะการหรือว่าคุยกันเองเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนต่อ การหาความรู้นะคะนะหรือไม่อีกทีหนึ่งคุณทั้งคู่นะคะจะมีเรื่องของการแบบถ่ายทอดภูมิปัญญาอะไรบางอย่างการเราติวเขาเขาสอนเรานะคะ แบบนี้นะแล้วก็จะมีโอกาสที่คุณทั้งคู่นะคะถ้าหากว่ายังไม่ได้แต่งงานกันเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของการจดทะเบียนสมรสนะคะ หรือว่าพากันไปหาพ่อหาแม่พากันไปแบบเหมือนทำบุญแบบคล้ายๆ แบบแต่งงานมาอยู่ร่วมกันอะไรแบบนี้ด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยนะคะ Nine of Cups นะคะอาจารย์มองว่าดูเหมือนว่าถ้าไม่คุณก็เขานะคะนะอาจจะอยู่ในภาวะที่เรียกว่ามีตัวเลือกเยอะๆอยู่นะหรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีแต่คนมารุมจีบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบตอนนี้ยังไม่เลือกใครอ่ะก็ขอคุยหาคนที่ใช่ไปก่อนก็แล้วกันนะใครอยู่ก็อยู่ใครไม่อยู่ก็ไม่อยู่ก็ช่างเขาก็แล้วกันนะคะนะก็เลือกไปก่อนก็แล้วกันถ้ามีคนดีๆเข้ามาระยะนี้คุณก็คุยก็คุยไปอะนะคะเพราะอีกฝ่ายนี้ที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาก็ค่อนข้างใจกว้างอยู่พอสมควรนะคะ โอเคจบไปแล้วนะสำหรับดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID นี้มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาค่ะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะไพ่ประจำตัวคุณสัปดาห์นี้ Seven of Wands นะคะดูเหมือนจะวันพุธจะมีอะไรถาโถมเข้ามาพร้อมๆกันนะในสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นงานหรือภารกิจหลายๆอย่างที่มาแบบหลายๆชิ้นในเวลาเดียวกันนะคะมีโอกาสที่คุณอาจจะต้องลงไปแข่งขันลงไปสอบนะคะนะแล้วก็ช่วงนี้ดูเหมือนคุณจะมีศัตรูคู่อริมีอุปสรรคเข้ามาเนี่ยหลายๆอย่างพร้อมๆกันด้วยนะแต่อาจารย์มองว่าชาววันพุธนะเข้มแข็งอยู่แล้วไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงเรื่องของชัยชนะนะคะเพียงแต่ว่าคุณจะต้องอึดให้มากที่สุดอะ นะอดทนเข้าไว้นะคะนะปัญหาอะไรมาก่อนจัดการเรื่องนั้นก่อนก็แล้วกันทำมันไปทีละเรื่องนะเดี๋ยวคุณจัดการมันทุกสิ่งทุกอย่างได้เรียบร้อยแน่นอนนะคะ ต่อมานะคะสำหรับ เรื่องของการงานนะคะคุณได้ไพ่ Three of Cups นะคะดูเหมือนว่าเรื่องของการงานเนี่ยช่วงนี้คุณจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทีมจากเพื่อนฝูงจากเจ้านายจากลูกค้านะคะนะเข้าขากันอะไรกันได้ดีนะคะนะเพียงแต่ต้องระวังว่าการงานมันอาจจะเดินไปข้างหน้าช้าบ้างนะคะเพราะว่าหนึ่ง คุณอาจจะมัวแต่ติดเล่นติดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามัวแต่จัดการเรื่องหยุมหยิมนะคะไม่ยอมแบบเดินหน้าเรื่องใหญ่ๆหรือประเด็นใหญ่ๆให้มันจบเสียทีนะคะนะมีโอกาสที่ในที่ทำงานคุณนะคะคนรู้จักในแวดวงการงานจะมีข่าวมงคลจะมีเรื่องแบบว่าเรื่องดีๆอะไรบางอย่างมาบอกคุณด้วยนะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะคุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะอาจารย์มองว่าเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่าได้ทำบุญนะคะหรือว่าได้สร้างพระหรือว่าได้ทำอะไรที่มันเป็นสายบุญน่ะค่อนข้างบ่อยนะคะซึ่งอาจารย์มองว่าดีด้วยนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใครมีปัญหาติดขัดเรื่องของการเงินอะไรต่างๆนะคะให้ไปไหว้รัชกาลที่5ดูนะแล้วก็ ระยะนี้นะคะจะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือแนะนำเรื่องการเงินคุณนะคะเขาอาจจะไม่ได้ช่วยคุณแบบเป็นเงินเป็นทองโดยตรงก็ได้แต่เขาจะชี้ช่องให้คุณได้ว่าให้คุณไปทำอะไรอะไรอะไรแล้วคุณจะปลดหนี้ได้หรือคุณจะสามารถจัดการปัญหาการเงินได้นะคะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะคะ Knight of Wands นะคะอาจารย์มองว่าชาววันพุธแข็งแรงดีนะคะนะค่อนข้างกระตือรือร้นมากเป็นพิเศษด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องของการเหนื่อยจากการแบบนั่งรถไกลๆเดินทางไกลๆอยู่บ้างหรือรถติดอยู่บ้างนะคะแต่ว่ามองดูแล้วคุณค่อนข้างแข็งแรงนะชาววันพุธ ต่อมานะคะมาดูกันในเรื่องของความรักนะคะชาววันพุธที่ยังโสดอยู่ Ace of Wands นะคะอาจารย์มองว่าสัปดาห์นี้น่าจะมีคนมาชวนเที่ยวชวนเดทอยู่เหมือนกันนะหรือว่ามีคนมาขอเบอร์ขอเริ่มต้นขอจีบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็ชอบคุณมากด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วนะคะคุณได้ไพ่ The World นะคะความสัมพันธ์อาจารย์มองว่ามันค่อนข้างราบรื่นนะไม่ได้มีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงไปจากสัปดาห์ก่อนๆมากนักนะคะนะเคยเป็นยังไงมาก็เป็นอย่างนั้นนะคะแต่จะมีบางคนนะคะที่แฟนอาจจะต้องแบบเดินทางไปต่างประเทศเดินทางไปติดต่อหรือว่าเรื่องของการแบบมองหาที่อยู่มองหาการงานใหม่ๆในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุย Ace of Cups นะคะนะก็ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้นี่มีเรื่องมีอะไรมีราวอะไรกันมานะคะหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีการปรับความเข้าใจกันได้นะคะนะแล้วก็ความรู้สึกต่างๆนะคะจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะถ้าเคยห่างหายกันนะช่วงนี้ก็จะกลับมาง้อกันอะไรกันนะคะนะทำให้ความสัมพันธ์นะมันกลับมาดีขึ้นหวานขึ้นนะคะ แต่อาจารย์มองว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลอยู่อ่ะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รักอีกฝ่ายมากเกินไปมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็แล้วกันนะคะนะก็พยายาม work ต่อไปก่อนนะ โอเคจบไปแล้วนะคะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัว add ไลน์ ID นี้มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะไพ่ประจำตัวคุณสัปดาห์นี้ Ten of Wands นะคะอาจารย์มองว่าสัปดาห์นี้ชาววันพฤหัสนะมีเรื่องให้เข้ามาต้องจัดการเยอะแยะมากมายนะคะนะมีภาระเยอะแยะนะเลยทีเดียวแล้วก็คุณเองนะคะอาจจะไปเหมือนแบบเอาเรื่องมาใส่หัวใส่ตัวตัวเองมากเกินไปด้วยนะคะบางทีมันเป็นเรื่องของคนอื่นเรื่องของชาวบ้านนะคะแล้วก็คุณก็ไม่สามารถจะแบบแหมตัดใจตัดความรับผิดชอบของตัวเองลงไปได้นะคะนะบางทีก็ต้องเลือกนิดนึงนะว่ามันแบบแหมเรื่องไหนเราควรทำเรื่องไหนไม่ควรทำนะคะนะถ้าบางทีถ้าคุณแบบเหมือนคุณไปเหมาเอาภาระคนอื่นมาไว้ที่ตัวมากเกินไปมันก็เป็นการสปอยให้เขาอะแบบ สบายมากเกินเหตุเหมือนกันนะไม่ได้เป็นผลดีอะไรนะคะ ต่อมามาดูกันในเรื่องของการงานนะคะคุณได้ไพ่ Five of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าการงานนะคะคุณมีโอกาสเรียกว่าได้งานฟรีหรือว่าต้องทำงานฟรีบ่อยครั้งนะคะหรือว่าบางทีทำงานไปแล้วก็ไม่ได้ผลดีอะไรเหมือนเสียแรงเปล่านะคะแล้วก็ใครที่เป็นฟรีแลนซ์นะคะช่วงนี้นะก่อนที่เราจะส่งงานส่งตัวอย่างอะไรให้ใครเนี่ย ประเมินดีๆนิดนึงหรือว่ามีการทำสัญญาให้รัดกุมหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเขาเชิดงานเราไปให้คนอื่นทำนะคะนะเราก็เหมือนเราเสียแรงฟรีอะนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะคุณได้ไพ่ Queen of Cups นะคะใจดีเหลือเกินเรื่องการเงินเนี่ยคุณใครมาขอให้ช่วยเหลืออะไรยังไงนะคุณก็ช่วยเขาไปหมดเลยนะคะนะแต่ก็ยังดีนะเรื่องเงินทองเนี่ยคุณยังยั้งไว้ทันในเรื่องของคนยืมนะคะนะ ที่ต้องเตือนมากกว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนแหละนะบางทีคุณลงทุนกับสิ่งที่คุณไม่รู้เนี่ยมีโอกาสที่คุณจะเรียกว่าเจ๊งสูงนะคะต้องระวังให้มากๆด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของสุขภาพนะคะคุณได้ไพ่ The Star อาจารย์มองว่าสุขภาพคุณยังโอเคอยู่มีอาการปวดหัวไมเกรนจากอาการแบบคิดหนักหรือว่าปวดหัวแบบความดันอะไรพวกนี้บ้างนะคะเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอมีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องอะไรอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะมาดูกันชาววันพฤหัสที่ยังโสดอยู่นะคะ King of Pentacles น่าจะมีคนเข้ามานะสัปดาห์นี้เนี่ยคนโสดแถมเป็นคนที่ค่อนข้างแบบกระเป๋าหนักเงินหนาด้วยหรือว่าทำงานอยู่ในแวดวงเกี่ยวกับไฟแนนซ์การเงินอะไรต่างๆนะคะนะแล้วก็เรียกว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการจีบการดูใจนะคะเพราะว่าเขาไม่ใช่คนที่มันจะแบบหวานแหววหรือว่าเป็นคน active ชวนคุณเดทอะไรทันทีนะมากนักนะคะนะ ต่อมานะสำหรับความรักของคนที่แต่งงานแล้วหรือเป็นแฟนกันแล้วคุณได้ไพ่ Justice นะคะสัปดาห์นี้จะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องทางกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะอาจจะต้องมีเรื่องของการเคลียร์เอกสารทางกฎหมายการเซ็นสัญญาร่วมกันเซ็นค้ำประกันกันหรือว่าไปจดทะเบียนสมรสจดทะเบียนหย่าอะไรพวกนี้เกิดขึ้นด้วยนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักเหมือนกันแต่จะสำหรับคนที่มีคนคุย Two of Cups นะคะอาจารย์มองว่าความสัมพันธ์ของคุณโอเคมากๆนะคะเรียกว่าใจตรงกันเลยก็ว่าได้นะคุณชอบเขาเขาก็ชอบคุณนะคุยกันอะไรยังไงไปมาเนี่ยมันจะมีการโต้ตอบกันที่ค่อนข้างแบบรวดเร็วฉับไวแล้วก็มีการแคร์กันอะไรอย่างเงี้ยอยู่เสมอนะคะถ้าก่อนหน้านี้มีเรื่องผิดใจกันห่างกันไปสัปดาห์นี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณจะได้กลับมาคุยกันแบบหวานชื่นชื่นมื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะคุณได้ไพ่ Two of Wands นะคะอันนี้จะเป็นไพ่สำหรับในเรื่องของตัวคุณนะคะสภาวะแวดล้อมภายในสัปดาห์นี้นะ Two of Wands เนี่ยหมายถึงว่าช่วงนี้ชาววันศุกร์เนี่ยนะ มีเรื่องของงานช่วยเหลือเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนะคุณอาจจะถูกย้ายงานไปเป็นเหมือนเป็นผู้ช่วยนะคะนะหรือว่าคุณเองอาจจะรับเลขาเพิ่มรับผู้ช่วยเพิ่มอะไรก็ได้นะคะมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของการลงทุนการจับมือกับผู้อื่นนะคะในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆด้วยกันนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยริเริ่มในเรื่องของการสร้างอาชีพที่2รายได้ที่2ขึ้นมานะคะ ต่อมานะไพ่เรื่องของการงานโดยตรงเลย Six of Cups นะคะดูเหมือนว่าการงานคุณจะต้องเข้าไปจัดการเกี่ยวเรื่องเก่าๆเรื่องในอดีตนะคะนะความผิดพลาดเก่าหรือไอเดียเก่าๆที่เคยทำไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องถูกขุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเอามาสะสางใหม่มาเคลียร์ใหม่เอามาใช้ใหม่นะคะระยะนี้ในแวดวงการงานจะมีแต่เด็กๆด้วยนะคะลูกค้าส่วนใหญ่ก็แบบอายุน้อยกว่าหรือเป็นเด็กๆนะคะนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการเงิน Ten of Swords นะการเงินนะคะช่วงนี้อาจจะเสียเงินกับเรื่องของอุบัติเหตุนะคะหรือว่าบางทีคุณอาจจะต้องมีการเสียเงินก้อนแบบกระทันหันนะคะเงินเก็บที่มีอยู่กะว่าเดี๋ยวเก็บดองนานๆแน่นอนกลายเป็นว่าคุณอาจจะต้องแบบเสียไปนะคะหรือว่ามีคนมายืมกระทันหันแล้วคุณก็ไม่ให้ไม่ได้นะคะหรือบางทีมันอาจจะเกิดจากความฉุกเฉินฉุกละหุกบางอย่างของตัวคุณเองนี่แหละทำให้คุณจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของสุขภาพนะคะ Ace of Swords นะคุณจะรู้สึกแบบร่างกายขยับเนื้อขยับตัวไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะคะมีอาการแบบเส้นเอ็นติดข้อติดอะไรประมาณนี้นะคะน้ำมือหรือข้อมือหรือบริเวณตั้งแต่บ่าไหล่ลงมาเนี่ยจะรู้สึกเหมือนขยับไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นักนะคะนะเลือดพวกแบบเส้นเลือดหรืออะไรพวกนี้ไม่ค่อยเดินอะนะคะจะมืออาจจะซีดๆบ้างหรือรู้สึกชาๆนะคะแล้วก็ให้ระวังอุบัติเหตุแบบเล็กๆน้อยๆจากพวกของมีคมอะไรต่างๆรอบๆตัวคุณด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของความรักนะคะชาววันชาวขออภัยค่ะ ลิ้นพันกันความรักชาววันศุกร์ที่ยังโสดอยู่นะคะ Page of Wands นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้นะคุณน่าจะมีเด็กมาจีบนะเนี่ยคนที่อายุน้อยกว่าแถมมาจีบคุณแบบลุกคืบเต็มที่เลยด้วยนะคะนะแต่แหมเด็กมันก็คือเด็กอะบางทีมันก็แค่ชอบคุณแบบเหมือนแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันเห็นหน้าก็อยากได้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเบื่อคุณอย่างรวดเร็วก็ได้นะคะนะก็ลองดูไปก่อนก็แล้วกัน ต่อมานะคะความรักของคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะคุณได้ไพ่ Judgment นะคะอาจารย์มองว่าสัปดาห์นี้นะคะนะถ้าห่างเหินกันไปจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนะคู่ไหนที่แบบเย็นชาต่อกันอะไรไปจะต้องได้กลับมาคุยกันนะคะแต่ว่าก็ต้องมาเคลียร์กันในเรื่องที่ว่ามันน่าจะมีคนเก่าๆไม่ทางคุณก็ทางเขาอะติดต่อกลับมาด้วยนะคะนะอาจจะเป็นคนเก่าๆหรืออาจจะเป็นประเด็นเก่าๆที่เคยมีปัญหากันนะถูกขุดกลับขึ้นมาสะสางนะคะนะซึ่งสัปดาห์นี้คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะนะมันอาจจะต้องมีการคุยกันจัดการประเด็นตรงนี้ให้จบลงไปเสียทีนะคะนะถ้าหากว่าแฟนคุณหรือว่ากระทั่งตัวคุณเองเนี่ยมีหลายคนมีอะไรมีช้อยให้เลือกนะคะคุณอาจจะต้องมีการแบบตัดจบให้ได้เลือกใครให้ได้ให้จบภายในสัปดาห์นี้นะ ต่อมานะคะความรักของคนที่ มีแฟนและขออภัยค่ะมีคนคุยอยู่นะคะ Page of Swords นะคะอาจารย์มองว่าสัปดาห์นี้ดูเหมือนความสัมพันธ์คุณไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่อ่ะเหมือนคุณระแวงเขาหรือเขาระแวงคุณนะคะนะเวลาทักกันหรือคุยกันทีอย่างเงี้ยนะบรรยากาศมันก็แบบเหมือนจับผิดอยู่กันอยู่เสมอนะคะคุณอาจจะไปส่องเรื่องของโซเชียลมีเดียของเขานะคะแล้วก็เจอว่าเฮ้ยเยนั่นมาไลค์เยคนนี้มาแบบมากด love มาแบบมาคอมเมนต์อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะแล้วมันก็พานทำให้การพูดคุยระหว่างคุณกับเขาอ่ะไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าคุณมองว่าเหมือนแบบไอ้คนนี้มันจริงใจกับเราไหมอะไรอย่างอะไรกับเราไหมเงี้ยคุณก็ระแวงเขาอยู่เสมอนะคะ โอเคจบไปเลยนะคะสำหรับดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาค่ะดวงรายสัปดาห์ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะไพ่ประจำตัวคุณสัปดาห์นี้ Two of Cups นะคะดูเหมือนชาววันเสาร์นะสัปดาห์นี้มันเต็มไปด้วยแบบ แหมเรื่องของความรักรอบๆตัวนะคะอาจจะเป็นตัวคุณเองที่อยู่ในโหมด in love นะคะหรือว่ามีเรื่องต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่เสมอนะคะคนรอบตัวคุณรอบระยะนี้ก็จะมีคนคุยหรือว่าทยอยมีแฟนอะไรกันไปนะคะนะอีกอย่างหนึ่งก็คือมีโอกาสว่าระยะนี้ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีเรื่องผิดใจกับคนอื่นกับคนใกล้ชิดกับเพื่อนกับใครอะไรใดๆก็ตามทีนะคะระยะนี้นะคะสัปดาห์นี้เป็นต้นไปคุณจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันกลับมาเคลียร์กันนะคะปรับความเข้าใจอะไรกันให้เข้าใจไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานคุณได้ไพ่ที่แฮงแมนนะดาวชาววันเสาร์เนี่ยบางคนนะอาจจะถูกย้ายมานะคะนะย้ายมาดองอยู่ในตำแหน่งที่แบบจะขึ้นไปต่อก็ขึ้นไม่ได้มันถูกแขวนไว้นะคะนะบางคนก็จะพัวพันอยู่กับปัญหาการงานแบบเดิมๆนะคะนะมันสลัดไม่หลุดสักทีนะภาระอันนี้มันตัดไม่ไปนะงานที่คิดว่าควรจะจบตั้งแต่เมื่อนั่นเมื่อนี่หรือก่อนหน้านี้นานแล้วเงี้ยจนตอนนี้ก็ยังยืดเยื้ออยู่นะคะนะก็ยังอยู่ในภาวะแบบนี้ต่อไปนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณได้ไพ่ Six of Wands นะคะ อาจารย์มองว่าการเงินยังคงไปได้สวยไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีโชคลาภอะไรเด่นชัด แต่ว่าถ้าหากว่าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรจากใครขาดเหลืออะไรยังไงก็ตามที คุณยังมีคนแวดล้อมนะ เพื่อนฝูงหรือว่าคนสนิทคนใกล้ชิดอย่างเงี้ยนะคะ ให้การสนับสนุนอยู่นะคะนะ ต่อมานะในเรื่องของสุขภาพนะคะ คุณได้ไพ่ Queen of Cups นะคะ อาจารย์มองว่าชาววันเสาร์ถ้าหากว่าจะป่วยอะไรสักอย่างก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอาหารและยานะคะ อาจจะกินยาผิดเสาะท้องง่ายนะคะนะหรือบางทีแบบไปทานอาหารทะเลแล้วแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระวังในเรื่องของความชื้นนะคะ เรื่องของโรคเชื้อราต่างๆที่มากับน้ำท่วม หรือว่า เชื้อราตามร่มผ้าอะไรพวกนี้นะคะ ต่อมามาดูกันในเรื่องของความรักนะคะ ชาววันเสาร์ที่ยังโสดอยู่คุณได้ไพ่ Six of Cups นะคะ อาจารย์มองว่าคนวันเสาร์นะมีเกณฑ์ที่คุณจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามา เกี่ยวข้องนะคะนะแฟนเก่ากิ๊กเก่าคนเคยคุย หรือว่ากระทั่งเพื่อนสมัยเด็กนะคะ อาจจะกลับมาทักทายกันมาอะไรกันนะคะ มาเคลียร์กัน มีบางคนนะคะ อาจจะมีคนที่เด็กกว่ามาจีบด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับความรักของคนที่แต่งงานแล้ว หรือว่าเป็นแฟนกันแล้วเนาะ Queen of Swords นะแหมสัปดาห์นี้ความรักก็ไม่ค่อยจะแฮปปี้ไม่ค่อยจะหวานสักเท่าไหร่พูดอย่างนี้ก็แล้วกันมันเหมือนแบบ ถ้าไม่คุณก็เขาจะอยู่ในโหมดของอารมณ์หงุดหงิดอยู่เสมอหงุดหงิดแล้วก็จับผิดแล้วก็แบบไม่ไว้ใจนะคะ มีอะไรก็ใช้คำพูดที่ค่อนข้างทิ่มแทงความรู้สึกกันอยู่นะคะ ไม่ค่อยอ่อนหวานให้กันและกันสักเท่าไหร่เลยนะ ต่อมานะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยนะคะ King of Pentacles นะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าคนคุยของคุณจะไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานการเงินอะไรพวกนี้ซะมากกว่า ไม่ค่อยหวานไม่ค่อยอะไรกับคุณนักนะคะ แต่ถ้าหากคุณหายไปเขาก็ยังหวงๆอะไรคุณอยู่แหละนะ ยังกลับมาทักทาย ยังกลับมาอะไรอยู่นะ แต่ถ้าหากว่าจะให้เขามาใส่ใจเช้าถึงเย็นถึงทักถามทุกวันอะไรเงี้ย ก็คิดว่าช่วงนี้คงไม่นะคะ เพราะว่ามีเรื่องอื่นต้องคิดเยอะนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงรายสัปดาห์เนาะก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ ID นี่มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย